กลุ่มนี้อย่าปล่อยให้เงียบขอเสียงหน่อยแล้ว ปรบมือตามจังหวะกันได้นะครับผม
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน แหวกชอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใสเป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำราวเป็นเจ้า บึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงให้ตึงซาตึงซา พายุผ่ากลางบึงมีตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแต่ จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงหัวงา บัว อะไรครับแม่ ให้เซ็น น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงให้ตึงซาตึงซา พายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้ หนุ่มมาซุ่มแซง เรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรงไปเด็ดยา บู เออ
เสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวยืนนิ่งๆแป๊บนะขอขอติดยศหน่อย
ครับ ครับผมพิมพ์ได้เลยครับ
ใช้คำว่าทิ่มใช่เหรอ
พิมพ์เลยครับ
อ๋อติดดาว พอคุณไม่ต้องยืนตรงขนาดนั้นหรอกไม่ต้องแข็งขนาดนั้นหรอก
ยืดอกรับไง
อ๋อ
รับยศ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว จะขออนุญาตให้เจ้าภาพวันนี้ขึ้นมา
ครับผม
มอบมาลัยมอบรางวัลให้กับไรอันสักนิดหนึ่งนะครับเรียนเชิญนะครับสำหรับคุณแม่สิรินะครับ เรียนเชิญคุณแม่สิริครับผม ปรบมือกับคุณแม่สิริควรชมครับ ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันวันนี้ ก็เนื่องใน วันครบรอบหนึ่งปีในการจากไปของพี่สาวของคุณแม่นะครับซึ่งพี่สาวคุณแม่นี่ชอบไรอันมาก มาทางนี้ลูกมา ขยับทางนี้นี่นะ อ๋อ กับก็ พี่สาวของของคุณแม่สิริคือคุณแม่ฉลวยควรชมนะครับชื่นชอบไรอันมากแล้วก็คุณแม่สิริก็ชื่นชอบไรอันมากเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้คุณ คุณแม่ฉลวยจากไปก็นะครับยังมีคนที่ สานต่อเจตนารมณ์ที่อยากจะให้ไรอันมาแสดงที่บ้านสักครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนเงียบนะครับจะถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ทุกคนเงียบนะฮะ
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอพี่
<laughs>
หายใจได้ครับนะฮะ
เก็บภาพไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับคุณแม่ครับ
ปรบมือกับแม่สิริครับ แม่สิริควรชมนะครับผมวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่
อืม ขอบคุณครับ
ครับ นี่ ไม่เจอลูกชายเจ็ดแปดวันทำไมนะ แล้วไม่เจอใหญ่เจ็ดแปดเดือนนี่ใหญ่เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่น่าเกลียดธรรมดาน่าเกลียดที่สุดครับเมื่อกี้
โอ้ใจร้าย
รักรักพี่ใหญ่
ครับ
ปานแก้วตาดวงใจ
ฮะ
รักปานแก้วตาดวงใจครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ รักมาก รักเหมือนลูกในไส้
เดี๋ยว เรียบเรียงคำพูดใหม่ รักเหมือนอะไรนะ
เหมือนลูกในไส้
โอ้สวัสดีครับพ่อครับ
รักมากวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ คิดว่าเราสองคนจะไม่
ฝากเขาบอกฝากของแก้มพี่ใหญ่ทิ้ง
อ่าใหญ่ <laughs> พี่แจ็คกระเดี่ยม <laughs> คิดว่าเราหยิกนมอีกแล้ว คิดว่าเราสองคนนี้จะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดี
พรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ไปแต่งเจเจมอ
อะไรนะไปแต่งที่ไหนนะ
แหมเป็นที่ที่ดีงามมาก
<laughs> ต้องไปเจเจมอด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
จ้า เดี๋ยวรับหัวใจนะแม่นะ จ้าโอเคเอาตัวเล็กมามา มานี่มานี่ อ่า แม่บังคับป่ะอืมไม่เป็นไร มาต่อเลยครับมาวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ครับผม สักครู่เลยนะครับสักครู่เดี๋ยวจัดให้เพลงที่ขอไว้นะครับ
เอาสองดวงเลย
ช่วยกันช่วยกันนะ
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
คนสวยมือสูงๆจ้าคนสวย
คนสวยอยู่ไหนจ๊ะ ดูไม่อิ่มในตาโสภามันจันส่องไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้องเดินแทบตกของร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบลำยองลงหน้าหน้าท้องหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
ช่วยกัน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้ละต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนตอหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบใบเรียวรักสาวข้างเดียวแล้วเหมือนข้าวเหนียวขาดไปสวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้น่าสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
อยากเห็นข้างหลังตบมือครับข้างหลังตบมือด้วยครับผม
ดูไม่อิ่มในตาโสภามันจันทร์ผ่อง ไปไหนและเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกของร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบลำจองลุงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน เอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองละต่ำเหมือนต่อหม้อหุ่นไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบไปเรียวรักสาวครั้งเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจแล้วก็ดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
คนสวยขอเสียงหน่อยเร็ว
คนสวย